สำหรับท่านใดที่เริ่มต้นใช้สินค้าแล้ว อยากจะลองเริ่มต้นทำธุรกิจดูนะคะ โดยที่ไม่ได้บังคับเลยนะคะ ว่าจะต้องทำยอดหรือว่าจะต้องบังคับขายหรือจะต้องทำจนสำเร็จไม่บังคับเลยนะคะ แล้วไม่บังคับให้สต็อก ไม่บังคับให้ซื้อด้วยนะคะ แต่เพียงแค่อยากเริ่มต้นลองทำธุรกิจดู อยากเริ่มต้นว่าทำธุรกิจมันเป็นยังไงนะคะ บอกได้เลยนะคะ inbox มาได้เลยนะคะ จะสอนวิธีการทำธุรกิจ จะทำธุรกิจที่ไหนก็ได้ โดยการใช้มือถือแค่เครื่องเดียว แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้ต้องเรียนรู้ว่าสุขภาพดียังไง หรือเรียนรู้เรื่องของสินค้าให้แน่ชัดก่อนนะคะ การเรียนรู้เรื่องของสินค้าไม่ยากเลยนะคะ โทรคุยกันหรือนัดปรึกษาหารือกันเรื่องสุขภาพหรือเรื่องสินค้าก่อนก็ได้นะคะ หรือจะส่งลิงก์ให้ทุกคนได้เรียนรู้ได้นะคะ แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้มันจะเป็นโอกาสของเราหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าเราใช้สินค้าแล้วขยายธุรกิจได้ด้วยนะคะ เพียงแค่เราลองดูนะคะ ลองดูว่าเอ้ยมันจะทำเป็นธุรกิจยังไง สงสัยจังเลยทำเป็นธุรกิจได้ด้วยไม่ต้องสต็อกหรอ หรือไม่ต้องเปิดหน้าร้าน หรือไม่ต้องรอระยะเวลานาน วันนี้ก็เริ่มต้นทำได้เลย เพียงแค่เราเริ่มต้นที่จะตั้งคำถามในใจว่า เขาทำยังไง เพียงแค่ขอแค่ว่ามันเป็นธุรกิจยังไงเกิดคำถามสงสัยแล้วก็มาคุยกันนะคะ พร้อมสอนค่ะ สอนการใช้สื่อโซเชียลมีเดีย สอนการทำธุรกิจ สอนการใช้เครื่องมือ สอนการสร้างแพลตฟอร์มของตัวเอง สอนการสร้างตัวตนนะคะ สอนทั้งหมดเลยค่ะ เข้ามาเรียนรู้กันนะคะ สวัสดีค่ะ